คุณรัฐค่ะรับ2รางวัลทั้งธุรกิจดีเด่น แล้วก็มี Top Beauty Awards รู้สึกยังไงบ้างคนเดียววันนี้ฟาด2รางวัล
จริงๆต้องบอกว่าเป็นของขวัญสำหรับเราที่ดีมากนะครับสำหรับ The Vital My Collagen ของเรานะครับ เพราะว่าในเดือนหน้าพฤศจิกายนก็จะครบ 1 ปีที่แบรนด์ของเราได้จัดตั้งขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะได้รับรางวัลการันตีแบบนี้แล้วรู้สึกหนักใจไหมคะ
จริงๆ ไม่ค่อยหนักใจเท่าไหร่นะครับ จริงๆ แล้วเรามีความมุ่งมั่นที่จะรักษามาตรฐานแบรนด์ของเราแล้วก็สินค้าของเราไปอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับ จริง ๆ มันทำให้เราชุ่มชื่นหัวใจมากกว่าครับผม
บอกคุณผู้ชมขอแย้มสักนิดได้ไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวแบบหลักที่เป็นไฮไลท์ของเราคืออะไร
ก็ต้องบอกว่าเป็น My Collagen นะครับ ซึ่งเป็น collagen เปปไทด์สูตรที่คุณหมอได้ผลิตและก็สร้างสรรค์ขึ้นมาครับผมซึ่งเราได้นำเข้าสารสกัดนะฮะจากต่างประเทศ ซึ่งได้เรียกว่าเป็นสารสกัดที่พรีเมียมมากๆ แล้วก็ผลตอบรับดีมาก กระแสซื้อซ้ำดีมากครับ แล้วก็ 1 ปีที่ผ่านมาคือยอดธุรกิจพุ่งขึ้นกราฟสูงมากครับ
โอ้โห เรียกว่าได้รับเสียงตอบรับแล้วก็การตอบรับอย่างดีนะคะ จากทุกคนเลย สุดท้ายแล้วทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเราวันนี้มีอะไรอยากจะขอบคุณเขาบ้างเชิญค่ะ
จริงๆ ต้องขอขอบคุณทั้งทีมบริหารนะครับ คุณหมอด้วยที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมานะครับ รวมไปถึง ตัวแทนจำหน่ายของเราบอกว่าตอนนี้น่าจะทั่วประเทศแล้วนะครับ ที่ทำให้สินค้าของเรากระจายออกไปเร็วมากๆครับ